สวัสดีครับ ผมนายธนโชติ กิมมิชัย วันนี้ผมจะมาพูดแนวคิดการลดคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะมาฟังผมพูดแนวคิด ผมมีคลิปวิดีโอให้ทุกท่านดูก่อนครับ
ภาพนี้นะครับเป็นภาพจาก Google Maps สมัยก่อนตอนที่บ้านผมเนี่ยยังมีต้นไม้อยู่ และตาผมก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ ตาผมชื่อเปียนะครับผมนะฮะ ก็ถัดมาก็จะเป็นสวนของคนข้างบ้านตอนก่อนจำไม่ได้แล้วครับว่าเขาทำสวนอะไรตอนนี้เขาทำสวนมะพร้าวนะฮะ แล้วก็ และภาพนี้นะครับเป็นภาพจากปัจจุบันตอนที่ต้นไม้เนี่ยได้ตัดออกไปแล้ว แล้วเขาได้สร้างเขื่อนขึ้นมา และตาผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเขาไปเล่นไพ่ คลิปก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
จากคลิปที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้ทุกท่านรู้ไหมครับว่าต้นไม้หนึ่งต้นสามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ยี่สิบสอง กิโลกรัม แต่จากบ้านผมที่เคยมีต้นไม้สวยๆพวกนั้น ตอนนี้ต้นไม้สวยๆพวกนั้นก็ได้หายไปหมดแล้ว ผมเลยจึงอยากจัดแคมเปญถนนผลไม้ลดคาร์บอนไดออกไซด์
ผมจึงจะขอความร่วมมือคนในหมู่บ้านให้ปลูกผลไม้เอาไว้หน้าบ้านตามแนวริมถนน เพราะบริเวณนั้นมีชาวสวนอยู่เยอะ โดยถ้าบ้านไหนปลูกผลไม้อะไรก็ให้เอามาปลูกไว้หน้าบ้าน และคนในหมู่บ้านยังสามารถเก็บไปขายได้หรือไปทำกินเองได้ด้วยครับ และในอนาคตยังสามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของชุมชนอีกด้วย แล้วในแต่ละครึ่งปีผมจะมอบโล่รางวัลพร้อมข้าวของเครื่องใช้ เช่น หม้อหุงข้าว กระทะ เตาอบ และอื่นๆ ให้กับครอบครัวต้นแบบถนนลดคาร์บอนไดออกไซด์ สำหรับครอบครัวที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมอย่างดีและต่อเนื่อง แล้วก็จะตรวจก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากควันรถ โดยกำหนดค่าทึบแสง ค่าควันดำต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่ากระดาษกรอง ค่าควันดำต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เกินสามารถนำรถเข้ามาในหมู่บ้านได้เลย แต่ถ้าเกินต้องเอารถจอดหน้าหมู่บ้านก่อนแล้วค่อยเดินเข้ามา
สุดท้ายนี้ถ้าทุกคนอยากปลอดภัยจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ร่วมด้วยช่วยกันสร้างถนนผลไม้เพื่อเส้นทางสีเขียวที่ปราศจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และยังเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอีกด้วย สุดท้ายนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะมาฟังผมพูดแต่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  จากคลิปที่ทุกท่านดูเมื่อกี้ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าต้นไม้หนึ่งต้นสามารถดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ ยี่สิบสอง กิโลกรัมแต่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  จากคลิปที่ มันหลุด
ทำไม